มีใครยังไม่รู้จักผางประทีปกันไหมคะ มีอาจารย์จากเชียงรายสั่งดินปั้นของเราไปสอนนักเรียนทำผางประทีปค่ะ เราเลยอยากจะมาแชร์วิธีการทำแบบง่ายๆ ให้ทุกคนได้ลองทำด้วยตัวเอง อุปกรณ์ไม่เยอะเลย ใช้แค่ดินเหนียวกับน้ำเล็กน้อยก็เริ่มได้แล้วค่ะ เราใช้ดินปั้นของดินเผาอารมณ์ดีนะ ดินมีความเนียนนุ่มใช้ปั้นได้เลย เราจะแบ่งดินออกมา อยากได้ขนาดเล็กใหญ่แค่ไหน ก็แล้วแต่เราแบ่งดินเลยค่ะ ปั้นดินเป็นก้อนกลมๆ ใช้มือกดให้แบน แล้วค่อยๆบีบขึ้นรูปเป็นถ้วยเล็กๆ ระหว่างปั้นไม่ต้องรีบค่ะ ปล่อยให้ใจเราอยู่กับดินตรงหน้า ค่อยๆเก็บรายละเอียดทีละนิด ผางประทีปของเราเป็นแบบไหนก็ได้ แล้วแต่จะออกแบบเลย แต่สิ่งสำคัญคือให้เป็นถ้วยและใส่น้ำเทียนได้นะ เมื่อขึ้นรูปเสร็จแล้ว เราจะผึ่งลมให้ผางประทีปเซ็ตตัว แล้วนำไปตากแดด ผางประทีปที่เราทำในครั้งนี้ เราจะไม่ได้เผานะคะ ดินสามารถแห้งและแข็งได้เองตามธรรมชาติค่ะ เมื่อดินแห้งแล้ว วางไส้เทียน แล้วก็เทน้ำเทียนลงไปได้เลย เมื่อน้ำเทียนเซ็ตตัวแล้ว สามารถจุดใช้งานได้เลยค่ะ ผางประทีปฝีมือเรา มันไม่เหมือนที่ทำขายทั่วไป แต่มันภูมิใจมากนะ ที่ได้ทำเองจนสำเร็จ ลองไปทำกันดูนะคะ แค่ปั้นดินก็ฟินได้ค่ะ